วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างช้างศึกทีมชาติไทย นำทีมลงสนามพบกับแข้งเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซีย โดยถือเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มกันโดยตรง ซึ่งไทยเราขอแค่ไม่แพ้ก็จะคว้าแชมป์กลุ่ม ส่วนมาเลเซียจำเป็นต้องชนะสถานเดียว เปิดฉากเริ่มเกมจนถึงนาทีที่ ยี่สิบ ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะทำเกมบุกขึ้นมาสวย และเป็นยศกรบุรพาได้โมงเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาด หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่ม จบครึ่งแรกทีมชาติไทยออกนำทีมชาติมาเลเซียไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังไม่มีประตูเพิ่มเติม ทำให้หมดเวลาการแข่งขัน ช้างศึกทีมชาติไทยเอาชนะแข้งเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย ด้วยฐานะแชมป์กลุ่มที่ประเทศกาตาร์เพื่อชิงตั๋วโอลิมปิก เรามาฟังความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลชาวไทย อี พี สอง หลังทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เริ่มจากความคิดเห็นที่ สามสิบเอ็ด น้องแกร่งมากฝีเท้าดี แต่การอบรมจิตใจวู่วามไปนิด ต้องมองที่เกมนะ รูปแบบการเล่น โค้ชต้องฝึกน้ำใจนักกีฬา ถ้าปรับก็จะดีขึ้น ความคิดเห็นที่ สามสิบสอง ไอ้หนุ่มยศกร ผมเพิ่งมาติดตามช่วงไม่นานมานี้ รู้สึกว่านักเตะแบบนี้หายากนะ เฉียบคมสูงใหญ่ ความคิดเห็นที่ สามสิบสาม พี่สองคนพากบอลได้ดีมากและสะใจมากๆครับ ความคิดเห็นที่ สามสิบสี่ สภาพร่างกายนักเตะไม่ได้เลย นาที หกสิบ บวกเริ่มก้มหน้าดึงถุงเท้ากันแล้ว เตรียมทีมแบบนี้เข้ารอบได้ถือว่าดีแล้วละ บริหารงานกันยังไงเนี่ย ความคิดเห็นที่ สามสิบห้า ส่งบอลมาเลยดูทันสมัย ไทยเรายังเล่นติ๊กต็อกเดิมดี แต่ขาดการบุกโต้กลับเร็วและกองหลังดูช้า เปิดช่องว่างให้กองหน้ามาเลเร็ว เพียงแต่กองหน้ามาเลไม่คม ความคิดเห็นที่ สามสิบหก ยศกรดูอายุน้อย แต่แรงเหมือนจะคนอายุเยอะ ถ้ามาเลเซียกองหน้าดีๆ ไม่ต่ำกว่าสองลูกถ้าเล่นแบบนี้น่าผิดหวัง ความคิดเห็นที่ สามสิบเจ็ด ไม่แกร่งเหมือนเวียดนาม หมดสภาพ ขนาดเล่นในบ้านเกรดบอลห่างชั้นเกาหลี อิหร่าน ญี่ปุ่นมากๆ แค่อาเซียนยังเป็นรองขนาดนี้ บอลเป็นกีฬายอดนิยม รอดูเด็กแปดขวบที่ชนะญี่ปุ่น เจ็ดต่อศูนย์ คงอีกนาน ความคิดเห็นที่ สามสิบแปด ฟันธงครับ บอลไทยไม่มีวันพัฒนามากไปกว่านี้ ข้อจำกัดหลายอย่าง ความคิดเห็นที่ สามสิบเก้า ยศกรขนาดลงสำรองซาส่วนใหญ่ ยังยิงเยอะกว่าธีรศักดิ์อีก ความคิดเห็นที่ สี่สิบ จังหวะได้ประตูแรกกองหน้าเบอร์แปด เราไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย เดินเอาไหล่ไปชนหาเรื่องกองหลังมาเล ถ้าอยากมีอนาคตต้องทิ้งนิสัยเถื่อนๆแบบครับ ภาพลักษณ์ไม่ดี ไม่น่าส่งเสริมต่อ ความคิดเห็นที่ สี่สิบเอ็ด นักเตะแบกทีม โค้ชเป็นผู้ช่วยไร้บทบาท แต่เส้นสายใหญ่โตไร้คู่แข่ง ถึงผ่านเข้ารอบได้ แต่รอบสุดท้ายจะเละเทะตกรอบแรกตามคาดหมาย ความคิดเห็นที่ สี่สิบสอง บอลไทยชุดนี้ดูดีกว่าชุดใหญ่เท่าตัว กล้าเล่น กล้าลุย พอมีแววลุ้นไปบอลโลกบ้าง ความคิดเห็นที่ สี่สิบสาม เกมนี้เราไปเล่นตามเกมมาเลเซียเกือบไม่รอด เราได้เปรียบอยู่แล้วน่าจะเล่นครองบอลมีโอกาสค่อยเข้าทำ ความคิดเห็นที่ สี่สิบสี่ ธีรศักดิ์ทำไมเล่นแบบนั้นแล้วไปชนหาเรื่องเขาทำไม ลูกที่เราขึ้นนำยิงเขาไปแล้วด้วย ความคิดเห็นที่ สี่สิบห้า ไทยตัวเล็กกว่ามาเลเซียอีก นี่อาจทำให้หมดแรงเร็ว ความคิดเห็นที่ สี่สิบหก ยศกรตัดเรื่องอารมณ์ออก ก็กองหน้าความหวังดีนี้แหละครับ ความคิดเห็นที่ สี่สิบเจ็ด มาเลเซียรูปเกมดีกว่าไทย แต่ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ช่วยกันวิ่งไล่บอล ไม่งั้นไทยคงแพ้ ความคิดเห็นที่ สี่สิบแปด เบนจามินเดวิด น่าเอามาเล่นชุดนี้ ไม่น่าเอาไปขึ้นชุดใหญ่ เอาไปเล่นชุดใหญ่ก็ไม่ได้ลงเสียดายของ ความเสียวนตัวหนา ความคิดเห็นที่ สี่สิบเก้า ดูฟอร์มการเล่นมาเลมีการพัฒนาดีกว่าเรา เรายังย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลย น่าห่วง อีก ยี่สิบ ปีจะได้ไปบอลโลกไหม ความคิดเห็นที่ ห้าสิบ เด็กอนาคตไกลหลายตัว ว่าแต่จะไกลแค่ไหนต้องติดตาม ความคิดเห็นที่ ห้าสิบเอ็ด ชนะก็โอเค แต่เล่นได้น่าเบื่อ พลิกได้ไม่พลิกจะถึงประตูแล้วยังส่งคืนหลังอีก บอลไทยคืนหลังความคิดเห็นที่ ห้าสิบสอง ได้ลูกเดียวตั้งรับ นี่คือสไตล์บอลไทยไม่พัฒนาไปใน สิบ ปีที่ผ่านมาก็เล่นแบบเดิมๆ ความคิดเห็นที่ ห้าสิบสาม ครึ่งหลังลงมาเล่นดีแค่ สิบ นาที หลังจากนั้นปล่อยให้มาเลยำซะจนโงหัวไม่ขึ้น ความคิดเห็นที่ ห้าสิบสี่ ยศกรคือกองหน้าที่จบได้คมมากดูมาหลายเกมแล้ว ความคิดเห็นที่ ห้าสิบห้า ไปโอลิมปิกน่าจะเอา แปด ทีม เอา สี่ ทีมมันน้อยไป ความคิดเห็นที่ ห้าสิบหก เด็กไทยส่งบอลไม่ค่อยดี ต่อบอลไม่ติด เสียบอลง่ายๆ จ่ายบอลพลาด เกมเป็นรองมาเลเซียที่มีทักษะความเร็วและความแข็งแกร่งดีกว่า ดีที่ไทยได้ลูกขึ้นนำเร็ว ยังไงก็ขอชมเชยเด็กๆทุกคน ความคิดเห็นที่ ห้าสิบเจ็ด กัปตันเบอร์หกดูไม่ดุดัน เล่นแค่ดูผ่านๆ การพลิกการกระชากเพื่อให้ทีมกระหายที่จะทำประตูไม่ค่อยชัด ความคิดเห็นที่ ห้าสิบแปด ใครจะว่ายังไงกับชุด ยู ยี่สิบสาม นี้ก็แล้วแต่ ยู ยี่สิบสาม เล่นดีกว่าชุดใหญ่อีก การวิ่งหาพื้นที่ การจ่ายบอลนี้เหมือนสไตล์ยุโรปเลย เห็นชุดใหญ่เล่นกูโครตะอึดอัดเลย การจับบอลยังหลุดเท้าเลยอะชุดใหญ่ อนาคต ยู ยี่สิบสาม อีก สาม สี่ ปี บอกเลยสุดแน่นอน ดูการจ่ายบอลนี่โคตรลื่นตาเลย มีผิดพลาดเล็กน้อย แต่เล่นดีกว่าชุดใหญ่เยอะ ความคิดเห็นที่ ห้าสิบเก้า จะชุดไหนทีมไทยก็เล่นไปเล่นมา ก็เหมือนกันแทบทุกชุดเลย ไม่มีแรง ไม่ฟิต ถ้าเจอทีมที่กองหน้าคมกว่านี้ ทีมไทยตายหาแล้ว เล่นได้แค่นี้รอบลึกๆคงไม่รอด ปอลอบอลโลกก็แค่ความฝันลมๆแล้งๆ อีกกี่ชาติประถึงจะได้ไป ความคิดเห็นที่ หกสิบ มีใครงงกับจังหวะธีรศักดิ์ที่ไปดึงทำฟาวล์เข้า สองสาม รอบไหม บอลอยู่ตั้งกลางสนาม เพื่อนข้างหลังก็อยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เสียฟาวล์โดนเหลืองไปแบบไร้ประโยชน์มากๆ ความคิดเห็นที่ หกสิบเอ็ด รูปเกมและความเร็วเฉพาะตัว มาเลดีกว่าไทยเยอะ มีโอกาสยิงหลายลูกแต่ไม่เป็นประตู เกมรับไทยมีช่องเยอะ เกมสวนกลับไทยไม่มีเลย มีบุกทะลุตัวเดียว ตัวอื่นเส้นไม่มี ไม่มีการวิ่งไปรับลูกต่อ เกมรอบสุดท้ายไทยหน้าเป็นทีมไปแจกแต้มถ้าไม่ปรับพละกำลังและร่างกาย เป็นปัญหาวินัยมาทุกยุค ความคิดเห็นที่ หกสิบสอง ยู ยี่สิบสาม ถ้ายังใช้โค้ชตระก็ได้เท่านี้ละครับ ไฮไลท์นาทีท้ายท้ายมาเลเซียบุกอยู่ฝ่ายเดียว แผนโค้ชจะโบราณไร้การพัฒนาสุดๆ ความคิดเห็นที่ หกสิบสาม นาที เจ็ดสิบ กว่ากว่า แต่บอลทิ้ง เล่นเอาเวลาเพื่อ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะมาก นั่งดูเซ็งมาก ความคิดเห็นที่ หกสิบสี่ มีเล่นดีอยู่สองคน ยศกรกับชานรงค์ ความคิดเห็นที่ หกสิบห้า ทำไมไม่เห็นดีใจเลย เดี๋ยวเจออินโด เจอเวียดนาม ตาจะได้สว่าง ความคิดเห็นที่ หกสิบหก ไอ้น้องยศกรบูรพาคนบ้านเดียวกับผม โป่งน้ำร้อน เล่นดีครับ อนาคตสดใส ความคิดเห็นที่ หกสิบเจ็ด ถ้ายังใช้โค้ชคนเดิมไปแข่งระดับเอเชีย เตรียมตัวตกรอบได้เลยถ้าเล่นได้แค่นี้ ความคิดเห็นที่ หกสิบแปด ฟอร์มทีม รูปแบบเกม ไม่เป็นระบบ นักแต่สกินฟุตบอลเริ่มห่างชั้นทีมระดับเกาหลี อินโด
ถึงท่านผู้ชมที่น่ารัก ด้วยความเคารพและนับถืออย่างสูง ท่านผู้ชมสามารถเขียนคอมเมนต์ที่สุภาพลงไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ และช่องเราขอรบกวนเวลาที่มีค่าของท่านสักนิด ให้ช่วยกัน กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และแชร์คลิปของเราในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บายบายค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง